ไม่มีน้ำตา
หนูอยากร้องไห้เหรอ ใช่ไหม ทำไมหนูถึงอยากร้องไห้อะ เพราะว่า หืม อ้าวอยากร้องก็ร้องอ่ะร้องสิ
ไม่มีน้ำตา
เอ้ามันไม่มีน้ำตาแล้วจะทำยังไงอะ ฮะ หนูอยากร้องไห้แต่ว่ามันไม่มีน้ำตาเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก อ๋อแล้วทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ให้แม่ช่วยตีไหมจะได้มีน้ำตาเอาไหม เอาไหม ให้แม่ตีหนูเอาไหม เอาไหมลูก เอาโอเคนะมา เดี๋ยวแม่ไปเอาไม้มาตีก่อนจะได้ร้องไห้จะได้มีน้ำตาเนาะหนูอยากร้องไห้ใช่ไหม อ๋อสรุปแล้วคือหนูอยากอะไรนะ
ร้องไห้
อยากร้องไห้เอางั้นก็ร้องสิ
ไม่มีน้ำตา
โอเคเดี๋ยวแม่ไปหาไม้มาตีจะได้ร้องไห้ได้นะ โอเค